สวยงามมากสวัสดีค่ะ
พรีเซนเตอร์ของเรานะครับกับอีกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
Product นั่นเองนะครับ อย่าง เซวาเอช White Serum นั่นเองสวยมากลูก
ใช่แล้วค่ะ สวยมากสวยมากจริงๆ
ปกติพี่เป็นคนชมผู้หญิงยากมาก แต่วันนี้หนูทั้งสองคนสวยมากจริง
คือออกชมไม่หยุดเลยด้าน
มากค่ะ
ๆ จริงตั้งแต่ข้างหลังเวทีอ่ะ
ข้างเวทีบอกสวยมาก เขาอยากจะขโมยชุดของมิวและคิมเบอร์ลี่ใส่อะค่ะ
แต่ต้องเอาสองอันมามัดรวมกันนะถึงใส่ได้นะครับอ่ะพูดถึง Product เราหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับ
ค่ะ
Product ตัวนี้ครับคิมครับ
ค่ะ ก็ เซ วาย เอช White Serum นะคะเป็น
ครับ
คือรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะคะ
จ้ะ
ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ เซ วาย เอช White Serum เพราะว่ารู้สึกว่า คือคิมมาเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก ๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือก
อืม
Product อันไหนมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ คือเราอยากจะพูดได้เต็มปากจริงๆว่า
ครับ
เราใช้แล้วมันดีจริงๆ และอันเนี้ยคือเราไม่แพ้เลยค่ะ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย
อืม
เป็นโสมแล้วเราจะแพ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพี่บอกเฮ้ย ขอให้ลอง คือเขาก็มั่นใจใน Product เขามากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอได้ลองแบบครั้งแรกเลยค่ะที่ใช้อ่ะ คือรู้สึกแบบตื่นมาตอนเช้าอ่ะหน้าแบบอิ่มฟู แล้วก็แบบ
อืม
รูขุมขนคือเล็กลงเลย แล้วไม่แพ้เลยอะค่ะ
ครับ อ่
ค่ะ
ก็รู้สึกรู้สึกแบบ
า
happy มากเลยอะค่ะ
ใช่ เพราะหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกันนะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยมลภาวะอะไรมันก็มากขึ้นผิวเราก็บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายมากขึ้น
ใช่
แต่ตัวนี้เนี่ยแม้จะเป็นโสมที่เยอะมากๆ
ค่ะ
แต่ไม่แพ้แน่นอน
ใช่
ใช่
ค่ะ
นะครับ
มิวล่ะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้เซวาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องบอกเอ่อคลอดลูกออกมาแล้วใช่ไหมคะแต่โมใช้เซวาช่วยเซรั่มมาตลอดแล้ว
ครับ อืม
ผิวโมไม่เคยแพ้เลยแล้วผิวโมแบบอิ่มฟูดีมากเลยค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ใช่โมก็เลยรู้สึกแบบเออโมโมโมรักเซวาช่วยเซรั่มอะโมชอบคือมันแค่แบบขวดเดียวจบ
เออ
อืม
อืม
แล้วมันง่ายกับชีวิตอย่างเช่นตอนนี้โมเป็นเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะบางที
ครับ
ค่ะ
มันแบบเร่งรีบมาก
อืม
แล้วอันเนี้ยมันขวดเดียวจบเลยอะสวยเลยตื่นมาสวยเลย
อืม
เนี่ยหลายๆคนชอบไง
ทีนี้ครับ อืมเท่าที่ฟังดูเนี่ยมันดูเข้มข้นมากๆเลยนะแต่พอมันอากาศเมืองไทยที่มันดูแบบบางทีมันก็ชื้นเหนียวเนอะหนาอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้มันยังไงบ้างครับ มันซึมเร็วไหมหรือมัน
คือด้วยความที่ตัวนี้มันจะมีเปปไทด์อยู่ข้างในนะคะ
ครับ
เวลาตบๆเนี่ยเราก็
ครับ
ค่ะ
ใช่มันจะต้อง
จะมีการ warm
อ่
ใช่
อะไร
า
แล้วก็ตบๆมันก็จะแบบหนืดๆอะไรอย่างเงี้
อ่า
จ้ะ
ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวเราเร็วมากเลยค่ะ
ใช่อืม
ครับ ซึมจริงๆเร็วเลย
ก็คือสามารถที่จะเหมาะกับอากาศของ เมืองไทยได้ใช่ไหมคิม
ถูกต้อง
ใช่ค่ะและอีกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งที่ชอบมากคือมันทำให้ผิวแบบเราแข็งแรงอะอย่างที่
อืม
ใช่
นิวบอกคือแบบทนทานกับแบบอากาศอะไรได้ทุกอย่างสภาพแวดล้อมเราฝุ่น
ใช่
พี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราแบบผิวแข็งแรงขึ้นอะจากที่เมื่อก่อนคือแบบนิดเดียวก็แพ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วมันก็ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสด้วยค่ะคือผิวชุ่มชื้นแต่
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าไม่มัน
อ่า
คือว่ามันเหมาะกับอากาศเมืองไทยที่มันแบบอากาศร้อนอะเนาะ
ถูก
ค่ะ
แล้วยิ่งมีแบบเส้นใยเปปไทด์ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยิ่งโอบอุ้มผิวเราให้ดูกระชับด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะไปช่วยแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวของเราด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ครับนี่ไง
ก็นี่เป็นการตอกย้ำนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์สองสาวของเราระดับซุปตาร์นะคะ มาตอกย้ำแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเซวาดียังไงค่ะ กับเซวา Age White Serum นะคะ
ใช่แล้วให้ทั้งสองท่านเนี่ยอวยพรหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวให้ ใช่ เริ่มจากคิมก่อนก็ได้ค่ะ
จ้า
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ก็ยินดีด้วยนะคะกับพี่วุ้นเส้นแล้วก็กับพี่ปุ๊กนะคะก็คือเซวาเนี่ยปังมากๆจริงๆเลยค่ะนี่ก็เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วเนาะก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปอีกเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ
นี่ มิวค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับเซวาด้วยนะคะยินดีกับพี่ปุ๊กพี่วุ้นเส้นนะคะแล้วก็ทีมของเซวาด้วยค่ะก็ขอให้เซวามียอดขายที่ดีแบบนี้ปังๆแบบนี้ต่อไปอีกแบบเรื่อยๆเลยสามสิบสี่สิบห้าสิบปีไปเลยค่ะ
ค่ะ
นะครับและนี่คือความรู้สึกของทั้งสองสาวนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์สุดสวยของเราด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนทั้งสองท่านอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมา
ใช่แล้วค่ะ
celebrate กันอย่างยิ่งไทยแลนด์นะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับอ๋องจะขออนุญาตนับถอยหลังและผู้บริหารของเราเนี่ยจะทำการดึงสลักนาฬิกาทรายนี้เพื่อนับถอยหลังเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีที่ห้าของเซวาพร้อมกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
นับ
ห้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เซวา
ให้เดินฝ่ามันเก็บไปเลยนะกลัวว่า ผมยาวขนาดนี้ ผมยาวอะไรขนาดนั้นต่อผม ผมจริงเหรอ
จริงสิคะ
ผมจริง
ตอนตัด
ทีมบอกว่าผมจริงแต่ยาที่ฉีดเมื่อกี้ยาปลอม
ยาแบบ overdose มา
ทีม ทีมเดินหน้าหน่อยว่าโดน
เออ อ่ะคุณคิมอ่ะห้าปีเซวาเป็นยังไงบ้าง เราอยู่โดยตลอดเวลา
ค่ะ ก็คิมนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ของ เซวา Age White Serum ค่ะ อันนี้เข้าปีที่สามแล้วอะค่ะ ซึ่งเราอะรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่เราใช้เองจริง แล้วก็เอ่อชอบตรงที่แบบคือเราไม่แพ้อะคือคิมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอะเวลาจะเลือกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเราก็กลัวแล้ว แล้วถ้าสมมติเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็กลัวว่าเราจะพูดได้แบบไม่เต็มปากอะว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบ ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกดีใจมากที่เซวาคือมันใช้ดีจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อ ก็เนี่ยแหละค่ะ พอมาถึงวันนี้ก็ดีใจกับพี่วุ้นด้วยนะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กด้วยค่ะ ที่แบบเข้าสู่ปีที่ห้าแล้ว นั่นก็เป็นการแบบพิสูจน์แล้วค่ะว่าแบรนด์เขาดีจริง
เราก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไปได้เรื่อยๆ
ๆเรื่อยๆได้เลยค่ะ
อยู่ใน YouTube แล้วอยู่ใน YouTube แล้ว
อ่ะโอเค
ค่ะ
ถามหนึ่ง
ถามเรื่องถามเรื่องว่าที่ก่อน ทำอาหารกันไหม
อ่ะได้
ไปทำอาหารกับพี่หมากที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วยืนเถียงกันว่าใครทำอาหารเป็นทั้งคู่อะ
อะไร
ในในในไลฟ์สดอะที่เถียงกันไปเถียงกันมาว่าใครจะทำอาหารอะไรกันอะ
เรื่องทำอาหาร
อ๋อค่ะ
คือมองตรง
ยังไงคะ
อ่าฮะ
การเข้าครัว
จริงๆจริงๆจริงๆได้เข้าครัวฝึกซ้อมมาแค่ไหนทั้งคู่เลย
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะมันคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ
อ่า
อ่า
แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จเลยเนี่ยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงกันไหมคะว่าสมมติว่าแต่งงานไปใครจะเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหาร คิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
จะไปคู่เลย
ด้วยกัน
อาจจะไม่ได้ด้วยกันนะคะ <laughs> แยกกันไปว่าคิมอยากทำขนมด้วยค่ะ
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะ พี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน
โอ้ หมายถึง
เป็นแบบเป็นแคมปิ้งเป็นอะไรอย่าง
นอกบ้านคือ แคมปิ้ง
แคมปิ้งแบบว่าย่างเนื้อ
อ๋อ
ทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเวลาเขาโมโหหิวเรา entertain เขายังไงบอกรอแป๊บนึง
แล้วก็แบบเอานี่ไงเราก็ซื้อผลไม้มาให้กินลองท้องก่อน นางก็ไม่กินนะเราจะกินเดี๋ยวนี้
เออเราก็สู้เขาเหมือนกัน
ซัว
เออ
มันจะไม่อร่อยไง
แต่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 เขาบอกแล้วว่าขอหน้าที่เขาคือพ่อบ้านเลยขอแล้ว
เหรอคะ
ดูดฝุ่นล้างจานอะไรขอหน้าที่เขาเลย
คือ อะไรก็ได้คิมทำได้หมด ยกเว้นล้างจาน
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้างจาน
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
แล้วตกลงกับพี่หมากยังว่าเออคิดไม่ล้างนะบอก
เขารู้ค่ะ เขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้านสามวันอย่างเงี้ย แล้วเขามาเห็นจาน ก็อยู่อย่างนั้นสาม
เธอก็ไม่ล้างเลย
จริงเหรอ
วัน
เราเคยคิดเครื่องเครื่องล้างจานมะเครื่องล้างจานเคย
ซื้อเครื่องซื้อเครื่องไหมซื้อเครื่อง
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแล้ว
จะคิดว่าจะซื้อมะ
ไม่เพราะว่าเราอะถ้าเรามีเครื่องล้างจานเราก็ต้องเอาขยะออกก่อนอยู่แล้ว
หนู
อยู่ดี เพราะฉะนั้นมือเราจะต้องสกปรกกับเศษอาหารอยู่ดี
ใส่ถุงมือลูก
ไม่ได้อะ
จริงๆอันนี้คือยืนหนึ่งเลยว่าไม่ล้างจานแน่นอน
ไม่ล้าง
คือเป็นคนไม่ล้างจานมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยหรือเปล่า
ด้วยค่ะ
อ่า
คือกับพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าคิมไม่ล้างจานแต่คิมมาดูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้าน
เออ
อย่างอื่นได้หมด
ได้หมด ได้หมดเลยอะ
อ่า
มันมันเคยมีปัญหาไหมคิมเรื่องเรื่องการล้างจานว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่
หรือเรามีปมอะไรบ้าง
เขาเป็นเขาก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำ
ไม่
ก็
เออ
หรือเรามี
บ่นไปด้วยล้างไปด้วย
หรือเรามีปมกับการล้างจานยังไงไหม
ผมเลยเหรอผม
มันไม่น่าจะเป็นเรียกว่าปมได้อะเนาะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี
มันจะแบบเศร้าอ่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี
พี่ใช้คำผิด เออมีมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเออเราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันเป็นแค่เราเราอีเศษอาหารแค่นั้น
อ่ะแต่พักเนี้ยตั้งแต่เขาขอเราแต่งงานอ่ะเขาถอดเสื้อบ่อย
สอนเก่ง
เออทอดเก่งจัง
เห็นใช่ไหม
โอ้เนาะ
ใช่ไหมรู้สึกมารู้สึกมา
ก็รู้สึก
เออแล้ว complain ไปหรือ
เออ
เรามีแจ้งให้เขาทราบไหม
เปล่า
ไม่ได้แจ้งค่ะก็ก็
เออ
คือเขาก็ทำงานหนักมากอะกว่าจะได้หุ่นนี้มา
เออ
คือเขาก็ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะก็เลยรู้สึกแบบโอเคเขาก็คงภูมิใจในหุ่น
เออมีบอกมีบอกไหมว่าฉันดูอยู่
พี่ถามแบบพี่ถามแบบ
ไม่ <laughs>
เออเคยเคยแซวไหมว่าเราดื่มกาแฟทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆก็จะแซวแบบว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ห้ามใช่ไหมที่เขาจะโชว์
ไม่ได้ห้ามหรือห่วง
ไม่ได้ห้าม
ห่วงไหม
ไม่ห้ามแต่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงจริงหรอ
แค่ให้คนดูได้
แต่ได้ข่าวว่าเราไปเฝ้าเขาบ่อยมากนะที่กองละคร
อ๋อ ที่กอง พี่ย่าพี่ย่าบอกว่า
อย่าย่าบอก
ไปที่กองบ่อยแต่ไม่รู้ว่ามาหาย่าหรือมาหาพี่หมาก
อย่าย่าบอก
ไปครั้งเดียว
เออจะบัฟเรา
ไปครั้งเดียวย่าเวอร์อีกแล้ว
เออ
เออเออ
เออ
ไปครั้งเดียวเลยตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้องเอ้ยใช่เราไปดูหินอ่อน
เออ
อ๋อ
ที่เขาใหญ่พอดี
ก็เลยแวะไป
ทางผ่าน
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
อ๋อเพื่อนไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลยเราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไปหาใคร
ไปหาย่า
จริงเหรอ
แล้วซีนซีนในวันนั้นมันมีซีนถอดเสื้อหรืออะไรกัน
ไม่มีอะค่ะไม่มี
อยู่นานแค่ไหนเขาถึงบอกเขาถึงมาเมาเราว่าเราอยู่เราไปเฝ้า
เออเราไปเปล่า
ย่าก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
เอาคืนละหนึ่ง
แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเราไหม
คืนละหนึ่ง
ไม่มีมา
เออ
มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย
เออ
ไปหาพี่แบร์เลย
เออ
เดี๋ยวย่าบอกว่าย่าบอกว่าย่าเรียกชื่อพี่หมากเป็นพี่แบร์แล้วแล้วณเดชน์ก็บอกว่าคิมก็เรียกชื่อณเดชน์เป็นพี่หมากเหมือนกัน
ต่อแถวต่อแถวละหนึ่ง เออ
จริงเหรอ
จริงไหม
วันนั้นมันง่วงอ่ะ
สรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมันห้าทุ่มแล้วอ่ะก็
อ่ะ
เออ
เลยแบบ
เลยเรียกไปว่า
แค่นี้ ไอ้ไม่ใช่พี่หมากพี่หมากพี่หมากเออ
พี่หมากพี่แบร์กับพี่แบร์ทำหน้าแบร์ทำหน้ายังไงหันไหม
แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมาก
เออ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเรียกบ่อยไหมคะเผลอเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
เออแต่ว่าล้อยันยาวเลยนะ
ไม่ได้เลยกับสองคนเนี้ย โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะทีม insert ก่อน เออผมปู่ผมย่า ยาวจะไปไหนแล้ว insert
เอาเนี่ยเขาเรียก
ก็หมุนไงหมุนไงหมุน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 
อ๋อหมุน
สวยมาก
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 ขอบคุณนะ
อ่ะอ่ะอ่ะต้องมีคิม
อาชีพอีกชีอีกชีอีกชีอีก
เอาคิมสายตานี้ สายตากล้อง เอี้ยวตัวให้พี่หน่อยเอี้ยวตัวหน่อยบิดตัวบิดตัวบิดน้ำพริกหลบติดขี
ก็ผมปู่ผมย่าไง
ทีมเบอร์ยาหรือยัง
สายตาก็มีลูก
เบอร์ยาหรือยังลูก
บอกไม่เบอร์ยาค่ะเจ็บแขนเจ็บแขน
กล้องนี้นะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว คุยกับโรงพยาบาล
หนึ่งสอง
สาม หนูไปหนูไปมาสาม อ่ะ เอ๊ะมาฝั่งนี้จ้าฝั่งนี้จ้าเออเออสวยคนลุกเลย
ไม่ได้ตอบเลย
เออฝากผมฝากผมมาฝากผมหน่อยเออ
ไม่มีใครชวนส่งกันเอง
ชอบฉีดยาดารานะคะ เดี๋ยวยาไม่สัมภาษณ์ครับ
โอเคขอบคุณนะ
ไปทางให้น้องนิดนึง
น้องอยู่นี่
พี่คิมพี่คิมอีกทีวันนี้วันนี้รีบไปไหนนะ
ไปส่ง
เดินได้เหรอ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ คิมให้พี่คิมหน่อยเดินหน้ามาก่อนดีกว่า ระวังรถกันนะ
พี่ต้นวันวันวันศุกร์นานแค่ไหน
เห็นไหม
นานแค่ไหนวันศุกร์
เดี๋ยววันศุกร์อยู่นานๆเลย
จริง
เพราะว่าวัน
อินนี่อินนี่รถค่ะ เอาป้ายมาด้วยนะ
พี่ต้นเอาจริงปะเนี่ยวันศุกร์อ่ะเปล่าเอาเปล่า
ไม่คิมไม่เดินพรม
โอเค
คิมเดินแบบ แต่ว่าเขามีให้เข้าไปได้ใช่ไหม
มันงานปิดอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
ได้ไหม